สบายดีป้าลุง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่เด้อ ไอ้เติ้นกะ 9 เดือนแล้วเด้อ 9 เดือนกับ 1 มื้อเด้อ นั่งเองได้แล้วเด้อ <laughs> สิหวีผมบ่ คนเฒ่า ดำจ๋า ดำจ๋า โอ้ยลูก ไวๆ มาถ่ายคลิปให้ติ้งแหน่ พู้น พู้น เพิ่นกะดื้อพ่อเพิ่น พู้น อย่าเฮ็ดมิมนะลูก มิมเหี่ยเอาเก้ย นั่งถ่าเด้อ แม่ไปถ่ายคลิปประเทนเด้อ หล่านั่งถ่าเด้อ
เป็นหยังคะ
ประเทนกำลังสิแกงหน่อไม้ บักหำกะนั่งถ่าติ ไปเสียหวีไปสีหูสีตา เอาหวีผมติลูก หวีโลด แข้วก็ออกเลย <laughs> ถ่าของกูนะ <laughs> เปิดบังว่าสิมาก็บ่มา
<laughs>
นี่ครับ เตรียมของแกงหน่อไม้ ใส่หอย ใส่จิหล่อ ใส่เห็ด ใส่เขียดทราย ลงหม้อโลดเขียด เขาสิขึ้นมากินข้าวพี้บ่เนาะ คือบอกว่าแกงใส่โลด
เขาสิลงส่งหัวเขา
แก๊สหน่อยเด้ แล้วว่าเขียวเขียดไข่ต่อยปากบักหำนี่
ปากเกี้ยงปาก
ไอ้พี่น้อง จะใส่แกงหน่อไม้ แล้วต่อยปากไอ้เติ้นก่อนนะ 1 2
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอามาค่ะ
นะ
โหลดจะเอามุ้ย
คือแววใหม่
พี่ บอลนั่นนี่มาให้จริงนี่ก็ได้
คือแววใหม่เพื่อนหูข้างกล้องนะ
เอาในโต๊ะก็ได้ดำ
ฮะ
เอาในโต๊ะในข้างนอกค่ะเด้ โอ้ย ถูลุงว่าให้แกงใส่ร้านสิขวมถิ่ม นี่ละพี่น้องเอ้ยแม่ลูกอ่อน อุตส่าห์เบิ่งเอาจนจบคลิปจะขามโฆษณา
บ่เบิ่ง ฮะเบิ่ง
โอ้สิจกขุเลยทางนี้ก็ได้
ขึ้นไปเป็นหลุดเอิกขึ้นใหญ่แท้บักอันนี้
หน้าอึกบางใหญ่นี่ กูจะไปส่งเสบียงนะ ไปยุ ไปยุเลยนะ ดำไปแล้วดำ
หาทางกล้องไปให้หน่อยแล้วแค่นะ
น่ะน่ะน่ะอย่ากัดข่อยได้หะเด้อ กัดข่อยได้ เอาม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 า เอาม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 า เจียน้ำเย็นนะแกงคือบ่น้ำสาง แม่นเทนพี่น้องแกงหน่อไม้สูตรใหม่
แต่น้ำเย็นลงหมดลงหมดลงหมด
ใส่น้ำเย็นเลย โอ้อยากกินแกงเขียดจ้ายแล้วนี่แนวมัก เตอปักจับๆใส่เลยนี่ ดำ ดำจ๋า โอ้
มันได้มันไปห่างข้าต้องค่ะ
ไป
ทั้งหอยทั้งกิโลทั้งเขียดซ่าทั้งกระปู
แคมซีเสีย ไม่ได้เบิ่งดอกแกงหน่อไม้นะพี่ เอาให้ป้าลูกให้ป้า เก็บ ให้เดิน ผูกแกงหน่อไม้คือสิบ่เลาะดอกเสียง
ฮะเอามามามา
ให้ป้าลูกให้ป้า
มาเลย บ่เบิ่ง ปากเกี้ยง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  เอามาป้ามาป้าไปแกงเห็ดให้ลุงฮิปกินข้าวบ้างลูกมา ให้ลุงกินข้าวเด้อ
ป้าลูกป้าป้า
มึงทำอย่างบ่ เรียนแลบอยู่
ไงยังกินลูกไงยังกิน ขอสิต้มให้กินอยู่
เต้นอยากกินแกงเขียด ของหมักแม่ใหญ่นวลพี่น้องเอ้ย ของหมักยาย นี่หลอกกระแสบ่ได้นี่
ใช่ใส่เลย
โอ้ย
ยังกระแสบ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ถ่ายเบิ่งยังพี่น้องปองปลายจ้ะ
พูดไปได้เท่านี้นะ
ก็พูดไวแท้ นี่ของเล่นมาครับนี่ลูกอ่ะ เอาลูกชายเขาก็ซ้ำนะ <coughs> ห้องบักไก่เลยเด้อ ห้องบักไก่มา เอ๊ะ โอ้แมวเทน
น้ำสิลูกบ่นะ
ยกโยลูกเลย ธรรมดาบ่อ้าวเก้ยเก้ย หามา บ้านนี้ว่าอยากเข้าเล่นกะซาม หามเบิ้งเมาเห็นกะเหตุไอ้เติ้นน่ะ หาเอิกเด้หาวอีหยังนี่ คุณยังคือเอิกใหญ่แท้ อกช้ำชอกนี่อกช้ำชอกได้เนี่ย โอ้ย
อ้อมก็ใส่บ่ได้นี่
ใส่รถ มันจังมัน แกงหน่อไม้ใส่ หอย ใส่บวบ ใส่เขียดติแอกใส่เขียดไส้พี่น้องแล้วก็ อีคายปูคายนะอีปู ไก่เอ้ยมาเด้อมาเด้อนี่ใส่ ตื่นเลยตื่นเอ้ยบอกว่ามา ทางได้นะมืดมาแล้วแมงเทน
ง่วงก็ต้องกินน้ำพี่น้อง
เออ <laughs> กล้วยยังว่าชินนะครับผม ไปอยู่เลย เออมันก็อยากแล้ว ขนาดอีนะมันยังเที่ยวเขากินไวๆ ได้ยินแต่เสียงผดออกๆพี่น้องเอ้ย เอาหัวแก้วหัวแหวนอยู่นี่นะคะ
แกนอนยังกิน
โอ้เหงื่อเต็มเลยเติ้ลนะ
น้องน้ำไปเอาขาตั้งกล้องมาให้แม่หน่อย
ขนาดว่าน้ำเย็นได้เนาะ
น้ำเย็นลุงเทน น้ำจ๋า
ปลาแดกลงไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาใกล้ๆนี่แหละ เบิ่งใกล้หลาย
อะไรกับใคร
หมออยู่ว่ากับหมออะไรอยู่ อะไรครับผม คงเก่งครับผม
ขี้ข้านได้น่ะ
แม่ว่าไก่ว่าลงไปเอาลูกกันไปเลยไปจ่อย โอ้ ไก่กับไข่สนั่นกระตากกระตาก
ไข่ละ ห้างหนึ่งละ20 ปลายก็มี
หางมันบ่หลาย มันหลายโตมันก็ขึ้นไข่ เอายังลูก นอนในเดียวหนึ่งอื้ออื้ออยู่ตื่นมาน่ะ <coughs> เออ เอามาเลย พี่น้องเราป้องปลายสมาเดดเอามาอบมาเอาแท้
แกงหน่อไม้กำลังกดออกค่ะผู้ชม
แกงหน่อไม้ก็แล้วพี่น้องเอ้ย ต้องเบิ่งนะแกงหน่อไม้ดอกเบิ่งหลายเลย เบื่อ ท่านผู้ชมบอกว่า ไปละพี่น้องจ้า บายบายกับคนขี้ร้ายขี้ดื้อเจาะจึงจึง พูด